สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับบอลนะครับ ผู้บริหารมัลดีฟมีรถนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ รถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าถามหากันเยอะนะครับ แล้วตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสีพิเศษนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ ก็คือเจ้า Honda Jazz นะครับ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรถมือเดียวจากเจ้าของเลยนะครับ ถ้าคนรับต่อก็เป็นมือที่สองนะครับผมก็เรามาดูนะครับ โดยรอบนะครับ ดูภายในห้องเครื่องนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้มารถคันนี้ผมบอกเลยว่ารถเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ แต่นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้ทำสีมาแล้วรอบคันนะครับผม เพราะตามสีตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยเบาะจะเป็นกำมะหยี่นะครับ สีเทาดำนะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้สังเกตลายนะครับ ลาย VTEC เนี่ยถ้าเป็นเครื่อง VTEC เนี่ยจะเป็นลายตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น ไอ ดี ไอ เนี่ยเบาะจะไม่มีลายนะครับ จะเป็นเทาดำเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่นะครับ มาให้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ เห็นไหมครับ รถถ้ารถบ้านมือเดียวเนี่ยไมล์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ซึ่งมันจะไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายนะครับ ก็จะเป็นที่เก็บของได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็ตะเข็บท้ายอะไรทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของรถครับ สีสันสวยนะครับ รถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราดูแลเก็บงานนะครับ ปรับสภาพรถเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์สีนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์แน่นอนนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ VTEC นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสีนี้เป็นสีพิเศษนะครับผม ราคาตัวนี้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้เราฟรีโอนให้นะครับ หนึ่งส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เรารับประกันโครงสร้างนะครับพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเลขไมล์ไม่ตรงนะครับ หรือรถผิดกฎหมาย รับรถจากเราไปแล้วเรารับซื้อกลับนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมค่าตกใจ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วคันนี้นะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีการรับประกันนะครับ ภายใน สามสิบ วันรับรถจากเราไปแล้ว ถ้ารถเกิดปัญหาหรืออะไรเราดูแลยินดีบริการซ่อมให้ฟรีทั้งหมดนะครับ ดูแลให้ฟรีนะครับ ทุกจุดนะครับ อันนี้สบายใจได้นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า ห้า หก ห้า หก นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี เอ ดับเบิล แอล บอล พี อาร์ Auto Car ครับผม ตามนี้เลยนะครับ เรายินดีบริการทั่วประเทศนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้ รถทุกคันมีเล่มนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมที่จะให้ลูกค้าดูได้ทุกคันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากให้ป๊าป๊าดูแลด้วยนะคะ บ๊ายบาย